อ่ามาดูครับของแท้เอออะไรอะไรแล้วนะครับผม <laughs> อุ้ย สายธรรมชาตินะครับวันนี้ท่านผู้ชมยอด โอ้โหนะครับผมเออ เนี่ยครับผมหว่านแหบ้านสมุทรนะครับโอรสมัตนะครับผมบัตรถูกๆนะครับผม ร้อยกับร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้คุ้มเกินคุ้มนะครับนี่นะครับ อืออะไรอะไร มาจากบ้านไหนคุณน้านี่ ต้องมน ทุ่งมนตุ้งมน <laughs> นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมนี่ครับยอดเลย ได้ปลาไปทำกับข้าวแล้วนี่ชุดนี้ก็น่าจะสามโลแล้วมั้งนี่สี่โล สามสี่โลนี่แหละครับผมปลาหัวแข็งบอกแบบนี้เนาะ เนี่ยนี่ซอสเนี่ยไตรจีนเลย
ปลาลิงปลาลิง
ปลาเล้ง เออเหมือนปลาจีนเลยอ่ะปลาเล้ง อันนี้ได้หัวแข็งกินนะ ปลาหัวแข็ง เอออ๋อปลาเล้งปลาเล้ง ยอดนะครับผม นะครับ อ่าครับผม กับบัตรถูกๆนะครับผมหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบบาทนะครับที่โอสมอตนะครับ อ่านะครับผม